สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตื่นมาตอนเช้า รับแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพื่อนๆ นับถือในสากลโลกปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อน อำนวยอวยพรให้เพื่อนทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ตื่นขึ้นมาพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดที่ฝันที่หวังนะคะ ด้วยรักจากช่อง Kru Jai ใจดีนะคะเพื่อนๆ ครูใจขอขอบคุณบทกลอนจากช่องหนูนาพาเบิงอีสาน และคลิปดอกไม้สวยๆ ดอกเล็บมือนางจากช่องบุญมีคุชิตาพี่สาวที่น่ารักนะคะ ครูใจขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามาให้กำลังใจครูใจ ขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่สละเวลาอันมีค่ามาดูมาให้กำลังใจมาให้คอมเมนต์ฝากช่องน้อยๆของครูใจไว้ในใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าครูใจใส่ใจแล้วก็ดูแลเพื่อนทุกๆคนค่ะ ด้วยรักจากใจ Kru Jai ใจดีค่ะเพื่อนๆมาฟังบทกลอนกันนะคะ เล็บมือนางบานสะพรั่งหลังโชกลีก้านดอกลีบกลีบดอกบานงามหนักหนาเหมือนมือน้องคล้องใจพี่ยามจากมาแสงจันทราสาดส่องจ้องมองชมยามสายลมโชยพัดสะบัดไหวเหมือนว่าใจประหนึ่งคะนึงหาช่อน้อยน้อยดูเป็นพุ่มชุ่มอุราโอ้พี่จ๋าอย่าลืมน้องเคยคล้องใจโอ้พี่จ๋าใจดวงน้อยคอยชะเง้อนอนละเมอถึงคนไกลใจเรียกหาเล็บมือนางริ้วบางบางป่วนอุราเหมือนแววตาที่เคยซึ้งเพิ่งจากกัน สีกลีบดอกแดงชมพู ดูระเรื่อ โปรดจงเชื่อจากมาไกล ใจเพ้อหา ใจดวงนี้ยังคิดถึง แต่พี่นา เสน่หาพร้อมคำหวาน ยังซ่านใจ ถึงอยู่ไกลแค่ไหน ใจไม่ห่าง รู้ไว้บ้างอยู่ทางนี้มีความฝัน อุปสรรค ยากแค่ไหนจะฝ่าฟัน ขอใจนั้นมิลืมกัน นั้นก็พอ ยามพี่เจ็บน้องนี้หม่นจนใจนัก เพราะใจรักมิเคยหน่าย ห่วงใยแสน ใจดวงนี้ไม่มีใคร เข้ามาแทน เจ็บเหลือแสน ยามพี่เงียบ เสียดหัวใจ เล็บมือนางเล็บมือน้อง คล้องใจเกี่ยว อย่าลดเลี้ยวเกี่ยวใจไว้ ให้อุ้มสม ขอฝากกลอนใจดวงน้อยไปกับลม ขอให้สมใจแม้น สู่แดนไกล ค่ะเพื่อนๆ ด้วยรักจากใจ Kru Jai นะคะ จากบทกลอน2บทกลอนนะคะ บทกลอนแรกพี่หนูนาพาเบิงอีสาน ได้ให้ความอนุเคราะห์แต่งมาให้นะคะ แล้วก็บทกลอนที่2เป็น Kru Jai แต่งแต่ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็ได้ความอนุเคราะห์จากพี่หนูนาพาเบิงอีสานได้ช่วยขัดเกลาแล้วก็แต่งให้นะคะ เสริมให้แต่เนื้อความก็ยังเป็นเนื้อความเดิมที่ Kru Jai แต่งไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอฝากบทกลอนเพราะๆไว้ให้เพื่อนๆฟังผ่อนคลายนะคะ เพื่อนๆในยามที่คิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ เราก็ได้แต่ส่งความรักความปรารถนาดีให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆ ด้วยรักจากใจ Kru Jai นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสำเร็จ สมดังใจหวัง สมดังใจปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญคือรักษาสุขภาพ รักษาจิตใจให้อยู่ใน ห้วงแห่งความสุขนะคะเพื่อนๆด้วยรักจากใจ Kru Jai ใจดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย